วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะนั่นก็คือพระธาตุหนองบัวค่ะ พระธาตุหนองบัวเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความทั้งด้านทางประวัติศาสตร์ ความสำคัญทางศาสนา และความงดงามทางปัตยกรรม วัดพระธาตุหนองบัวตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี วัดที่ตั้งของพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ จุดเด่นคือเจดีย์ธาตุขนาดใหญ่ที่จำลองแบบมาจากเจดีย์พุทธคยา ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยนายฟอง สิทธิธรรม อดีตนายกรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นชาวอุบลราชธานี ได้มีความเสื่อมใสในศรัทธาและสร้างวัดขึ้นในที่นาของท่าน มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบ ไร่ มูลเหตุจากการสร้างวัดพระธาตุหนองบัว เริ่มต้นจากกลุ่มพุทธศาสนิกชน ผู้ยึดมั่นในการปฏิบัติธรรมกลุ่มหนึ่ง ที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการสร้างวัดให้เป็นสถานปฏิบัติธรรม และเป็นที่ระทึกเนื่องในวาระมงคลกึ่งพุทธกาล พุทธศตวรรษ สองพันห้าร้อย พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์นี้ เดิมมีความกว้างด้านละ หก เมตร องค์พระธาตุทั้งสี่ด้าน แกะสลักภาพประจำวันเกิด และกลีบดอกบัวประดับ ฐานล่างแกะรูปพระพุทธเจ้าปางประสูติ ตรัสรู้ปฐมเทศนา และปรินิพพาน ภายในองค์พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งบรรจุไว้ในสถูปลงรักปิดทอง ศิลปะอินเดียแบบปาละ คือเป็นสถูปทรงสี่เหลี่ยมสลักลายเรื่องพระพุทธเจ้าห้าร้อยชาติ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเรียงเป็นแถวขั้นแถวด้วยลายกลีบบัว รอบองค์พระธาตุเป็นกำแพงแก้ว ซึ่งทั้งสี่มุมของกำแพงแก้วประดิษฐ์ไปด้วยพระธาตุเจดีย์ขนาดเล็กอีกสี่องค์ เป็นเจดีย์รูปสี่เหลี่ยมประดับลาย รูปพระเทพพนม และลายกนก ที่ปั้นฐานเป็นรูปเทวดาที่นั่งประทับในซุ้มภายในพระองค์พระธาตุ มีประตูทางเข้าสี่ด้าน สร้างเสร็จในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะ พระธาตุแห่งนี้จึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ โดยเฉพาะในวันสำคัญทางศาสนา เมื่อสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าองค์พระธาตุแห่งนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังแฝงไปด้วยความหลากหลายทางพุทธศิลป์ สีขาวทองขององค์พระธาตุสื่อถึงความบริสุทธิ์และปัญญา ฐานพระธาตุมีสิงห์คู่เฝ้าอยู่ เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องของพระพุทธศาสนา ภายในพระธาตุเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เชื่อกันว่าหากได้มากราบไหว้จะได้รับพลังบุญ กุศลและเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต ตามความเชื่อของชาวอีสาน การได้สักการะ พระธาตุหนองบัว จะช่วยให้เสริมบารมีและมี ความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะผู้ที่เกิดปีมะเสง เชื่อกันว่าเป็นปีพระธาตุประจำวันเกิด และในวันสำคัญ อย่างเช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา จะมีพระพุทธศาสนิกชน มาร่วมเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุ เป็นภาพที่งดงามและเต็มไปด้วยความศรัทธา เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและศรัทธาของพระพุทธศาสนิกชน หากใครได้มาเยือนที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้ว อย่าลืมแวะมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ